I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับชาวฮักเที่ยววันนี้เราจะไปผาชะนะไดกันนะครับ วันนี้เราจะไปผาชะนะไดนี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ คลิปที่เราคุยกันไว้ว่าจะไปมอเตอร์ไซค์พอดีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ไปรถกระบะนะครับพอดีมีคนมาเพิ่มสองคนนะครับ
ทีมงานครับ
ครับ ของที่เราซื้อไปทำกินบนผาชะนะไดนะครับ
ของที่
แล้วค่อยไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกินกันวันนี้ ครับผม ชาวฮักเที่ยวครับ ถ้าเราไปในสิ่งตรงที่ว่าไม่มีแสงสว่าง ผมแนะนำนะครับ ว่าเราควรจะมีแผงโซลาร์เซลล์ไปแบบนี้นะครับ
จุดนี้ก็คือจุดที่ต้องจ่ายค่าผ่านทางนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาเก็บเงินครับ ถนนเส้นนี้คือถนนที่ทำขึ้นมาใหม่ พวกมอไซค์จักรยานรถเก๋งรถกระบะรถตู้สามารถขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าเจออยู่ด้านบนเยอะเลย แต่พวกรถทัวร์น่าจะผ่านไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้เจอด้านบนนะครับ ผมก็จะถ่ายถนนให้ดูพอคร่าวๆนะครับ ถนนดีมากเลยครับ ไปกันเลย
Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
เนี่ยเนี่ยอีกข้างหนึ่งโอ้
เดี๋ยวไปยินแตะซื้อ
เดี๋ยวเป็นฟ้าลงเหนียว
Your soul. We are
ลงอุบลวันนี้
เพจนักท่องเที่ยวตามหาญาติด่วน
ส่วนกฎระเบียบเวลาขึ้นลง ที่รถสามารถขึ้นลงได้ของสำหรับอุทยานนะครับ ผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ รายละเอียด
หายขาดไปตกอีก
ก็ไปเปิดดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ
Fly
ภาษา
คนโลกซึมเศร้ามาส่งครับ
เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็พักสาม เต็นท์นะครับ
วิว
นี่เต็นท์นักกอล์ฟ เต็นท์รุด เต็นท์สัตว์ จากฮะ จากไหนจ๊ะ
เต็นท์เต็นท์เราใกล้วิวตรงไหนป่ะ
อ่าเราใกล้ลานหินนะครับ ลานหิน
ยอด
พระจันทร์ขึ้นถ้าถ้าฟ้าไม่ปิดนะครับ
ก็มีใกล้น้ำเนาะ
ครับผมมีแหล่งน้ำไหล
โอเค โอเค
โอ้บ่ได้ไหม
ใส่เทศ
เก็บบ่ได้เก็บบ่ได้รีโมทอยู่ในรถ
<laughs> กำลังว่าสิเทศโฆษณาขายของ
รับแสงแดดรับแสงแดด
เอาแสงแดดตอนนี้ยังชาร์จได้อยู่ กางเต็นท์ของพวกเราก็จะเลือกกางที่ตรงที่เป็นดินนะครับ เราจะได้ ปักสมอบก แล้วก็ทำอาหารกินแล้วก็ลมจะได้ไม่แรงนะครับ
ป๋ากำลังจัดการอย่าง แบบสุดยอด
ใกล้ๆเจ้าหน้าที่ใกล้ห้องน้ำด้วย
ผมเบิ่งให้
ก็สนุกสนานครับ
ว่าตัวใดมันเสีย
พวกเราก็นั่งเสวนาคุยกันถึงเรื่อง ภูต่างๆที่เคยไปนะครับ สนุกมากเลยครับ
เขาขึ้นลงสามชั่วโมง
ไฟเทคบ่มีบ่บ่ ออโต้
ใส่รีโมทสั่งงานอีก <laughs>
โอ้ห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงได้เซ่ว่ะเอาสามชั่วโมง
ชั่วโมงนึง
โอ้ มีการสั่งได้
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวคนก็นอนตัวปะ ย่างอ้อมเฮือนเลย ไปไสก็ย่างอ้อมเฮือน
เทศปากยาว
เป็นไงบ้างครับปลา
โอ้ตอนนี้อิ่มครับตอนนี้เราทำ ไอ้อะไรกินเนื้อย่างกิน
เอ่อยังกินเสร็จแล้ว เหลือแจ่วฮ้อน
อร่อย เหลือเต็มเลยครับ อิ่มกินสี่ห้าคน อร่อยมาก บรรยากาศหนาวครับตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบกว่าๆเนี่ยครับ ประมาณยี่สิบสามองศา ครับ เยี่ยม ต้องมาครับต้องมา
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปหาล้างหน้าแปรงฟันกัน ไปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะหกโมงแล้วนะครับ ประมาณตีห้าสี่สิบ <coughs>
ผาชะนะไดนะครับ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะครับ
ไป
มาครับผม ฮะ ผมไม่ได้นะ ไม่ไม่ไม่ คนเยอะมาก ต่างกับผมมา
บรรยากาศตอนนี้ก็คนเยอะมากครับ มาดูพระอาทิตย์
ห้ามองหน้าครับ
แต่ท้องฟ้าไม่เปิดครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ผู้คนเยอะมากเลยครับ
วันนี้พวกเราก็มารอดูพระอาทิตย์ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าประมาณหกโมงนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นหกโมงเช้า แต่ตอนนี้เรามารอประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็จะประมาณเจ็ดโมงแล้วครับ พระอาทิตย์ ยังไม่ขึ้น ขึ้นแล้วน่าจะอยู่สูงแล้ว แต่ว่า เรามองไม่เห็นกันนะครับ เอาเป็นว่าทริปนี้เราดวงไม่ดีแล้วกัน เราจะไปดู อย่างอื่นแทน ก็จะเห็นเป็นท้องฟ้า เฉยๆ <laughs> เราไปดูอย่างอื่นกันครับ
เดินสนสองใบ นะครับ
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปดูสนสองใบกันนะครับ มีปลาท็อปกับรุดออกเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เราก็เดินกลับมาว่ามันยังอีกไกลแล้วก็เครื่องปีนหน้าผาขึ้นไปดูยากหน่อย แล้วก็ทีมงานเราหิวข้าวแล้วก็ปวดท้องด้วย จะเข้าห้องน้ำแต่เราก็อาศัยดูอย่างอื่นดูวิวดูต้นไม้ดอกไม้สวยงามมากเลยครับ ดอกไม้ต้นเล็กๆ แสดงว่าทริปนี้เราไม่โชคดี นี่แหละครับ การเดินทางการท่องเที่ยว มันก็ต้องมีแบบนี้บ้าง มีทั้ง เจอวิวที่สวยและไม่สวย แต่เราก็ต้องหาอย่างอื่นทดแทน แต่ยังไงมันก็สวยงามเสมอสำหรับ พวกเรานะครับ ชาวฮักเที่ยวครับผม <laughs> จะดู <laughs> ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ในความโหดของเจ้า <laughs> ครับ
ว่าหาเหลี่ยม
ทำอะไรกันครับประติมากรรม
หามึงเอ้ยมันออกเหลี่ยมเหลี่ยมมันกูว่าลงเนาะ
<laughs> มันเป็นการละเล่นอะไรของเขาสองคน
เอาไหมป้าเป็นไทยอยู่หนึ่ง
Soul. We are heroes tonight. We will fly.
ผาชะนะไดเสร็จแล้วก็ ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับยังไงก็ติดตามชมที่ต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเรามีจะทำมาให้เรื่อยๆนะครับ เราจะไปไหนบ้าง ขอให้ติดตามนะครับ ผาชะนะได สวัสดีครับ มึงขี้ไหมสัตว์ มึงขี้ไหม
ไปกี่เลยไหม
มึงไปขี้ไหม อ่า
โอ้ลืมไปว่าเสียงตดมันเข้า เหม็นชิบหายเลย
โอ้ยขอเงินล้าน
มึงไปขี้ไหม